สามแยกไฟแดง บ้านร้านกาแฟโกเม สามกอง ตรงนี้เขาเรียกสามแยกประชาสัมพันธ์ ใครอยากรู้ข่าวอะไรก็มาตรงนี้ มันจะ
มี ไม่ ต้องถ่ายข้างหน้าก่อนโน่น
ไม่ อยู่ตรงนี้ก็ได้ วันหลัง
ถ้าถ่ายมุมนี้แสดงว่าไม่เห็นร้าน เห็นแต่ข้างนอก
ไม่ เดี๋ยวค่อยถ่ายมาทางโน้นก็ได้นะ มีรถมาเยอะแยะ รถ นี่ ตรงนี้ดูมีสาวๆ ด้วย นี่เวลาคนพากย์ไปเดี๋ยวเห็นเลย เต้ย เต้ย ไม่เอาอะไร ยังไม่ได้บอกอะไรเทีย ยังไม่ได้ให้อะไรเทีย มองก่อนเลย มองทางนี้หน่อย <laughs>
อย่ายิ้มแม่หน้าแก่เลย
นี่เดี๋ยวจะไปออกช่อง 7 นะ จะกินด้วยไม่ได้เหรอ ร้านอาหารไชโย วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2556 มาทานข้าวเที่ยงกับแป๊ะอุ้ยเนี่ย เสี่ยป่าตอง
เอาอย่าให้เสียว อย่าเสีย
เสี่ยป่าตองพามากินร้านอาหารไชโยเนี่ย นั่งอยู่ริมแม่น้ำสวยมาก
สั่งนี้ สั่งให้มึง
นู่นเขาไม่มา
เออ นี่น้ำลงแล้วนะ มันเห็นบ่ออะไรนี่เลยนะ ร้านอาหารไชโย
ส้มนะ
ท่านที่หมดจะแล้วเว้ย
ทอดน้ำปลา โอ้ย วางเลย ทอดน้ำปลา
มันมีปูมีกุ้งอยู่แล้ว แกะยา เออ บอกเลย ค่อยกัน อ๋อ บอกค่อยกันนะพี่เลี้ยงนะ
เนี่ย กูกินได้หมด มึงสั่งนี่ กูคนกินนี่
ของมึงอะ เป๋าฮื้อมึงอะไรนั่นน่ะ
เออ
ไม้น้ำอะไร
กะปิ มันไม่กะปิ
ปูดำนี่เป็นตัวหรือน้ำหนัก เอาปูดำผัดอะไรอะ ปูดำไข่ดำ ตัวเดียว เฮ้ย ตัวเดียวไม่พอ สองตัว ใหญ่นะ เออ
ปูดำเนื้อจะตัวเล็ก ปูดำก้างตัวใหญ่
เออ มากินสี่คน
ของที่ออกปูดองเลยพี่แดง
เออ
โอ้โห เนี่ยของร้านอาหารปูดองอะ
เออ
ของปูดอง
ปูนึ่งพริกปูผัดพริกไทยดำ อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะผัก
กะเป็ก
กะเป็ก
กะเป็กผัดน้ำมันหอย
อันนี้แปรอุ้ยชอบอันนี้แปรอุ้ย ปลาเก๋าใช่ไหม
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าทอด
น้ำปลา
แล้วก็แกงส้มปลาเก๋าสุดยอดทั้งนั้นเลย
ห่อหมกหอยกัน
ก็หมกหอยกัน โต๊ะนี้ไม่ต่ำกว่า2,000
บวชแล้วครับแล้ว
อร่อยมาก